สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับสำหรับวันนี้เรามีความคิดเห็นและก็เรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาแปลความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่มีต่อร้านกาแฟ Cafe Amazon กันนะครับผม สำหรับร้านกาแฟ Cafe Amazon นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟสัญชาติไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดให้บริการมากกว่า สิบ ประเทศทั่วโลกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน มาเลเซีย สิงคโปร์ ลาว กัมพูชา พม่านะครับ แล้วก็มีประเทศฟิลิปปินส์ แม้กระทั่งประเทศญี่ปุ่น แล้วก็รวมถึงประเทศเวียดนามด้วยนะครับ รวมๆทั้งหมดตอนนี้สาขาของร้าน Cafe Amazon นะครับ ก็ ทั่วโลกมีประมาณ สามพัน สาขานะครับ โดยมีในประเทศไทย สองพันแปดร้อย สาขานะครับ หลายๆท่านเวลาเดินทางในช่วงวันหยุดนะครับ ตามปั๊มน้ำมันนะครับ คงได้เคยลิ้มรสชาตินะครับ แล้วก็บรรยากาศดีๆนะครับ ร่มรื่นของร้าน Cafe Amazon โอเค เรามาฟังความคิดเห็นชาวเวียดนามกันนะครับ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกับร้านกาแฟ Cafe Amazon นะครับสำหรับชาวเวียดนามเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับ กาแฟอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นผู้ผลิต แล้วก็มีกาแฟที่โด่งดังอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ร้าน Cafe Amazon ไป เปิดที่เวียดนาม พวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงนะครับ โดยผู้โพสต์นะครับได้โพสต์ในกลุ่ม คนเวียดนามที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ โดยเขาเอารูปของร้าน Cafe Amazon นะครับ พร้อมกับเขียนข้อความว่า รูปบางส่วนของร้าน Cafe Amazon ที่เพิ่งเปิดใหม่ ฉันเห็นเมนูที่คุ้นตาที่เคยเห็นในประเทศไทย แถมยังมีเมนูกาแฟเวียดนามด้วย หวังว่าพวกเขาจะอยู่ในตลาดที่ยากนี้ได้ ครับสำหรับประเทศเวียดนามอย่างที่ทราบกันดีนะครับ ก็เป็นผู้ผลิตกาแฟที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ Cafe Amazon เนี่ยไปเปิดร้านที่ประเทศเวียดนามนะครับ เขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับ เขามาถามไว้ว่า กรุณาให้ที่อยู่ด้วยว่ามันอยู่ที่ไหน ขอบคุณเจ้าของกระทู้ ซึ่งทางเจ้าของกระทู้ก็ได้มาแปะลิงก์ไว้นะครับ ผมเข้าไปดูก็เป็นอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลรีเทลนะครับ ไม่ใช่อื่นไกลเลยก็เป็น ห้างในเครือเซ็นทรัลนั่นเองนะครับผม ความคิดเห็นต่อไปครับ Amazon ที่รัก ครับผมสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ จริงๆแล้วร้าน Cafe Amazon นี่ก็ถือว่าเป็นกาแฟที่รสชาติดีนะครับ แต่นิดนึงก็คือบางทีเนี่ยรสชาติอาจจะยังไม่ค่อยคงที่นะครับ โดยเฉพาะช่วงต้องแวะปั๊มในวันเทศกาลอะไรประมาณนี้ครับ บางทีก็หวานไม่ค่อยจะเหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับ ก็ปรับตรงนี้นิดนึงจะยอดเยี่ยมมากนะครับ ผมยินดีอุดหนุนร้านกาแฟของคนไทยอยู่แล้วนะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ราคาย่อมเยาวกว่า Starbucks มาก แน่นอนพวกเขามีศักยภาพในการแข่งขันกับกาแฟไฮแลนด์ สำหรับกาแฟไฮแลนด์ก็เป็นกาแฟสัญชาติเวียดนามนะครับผมก็เป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Cafe Amazon นั่นเอง ซึ่งทางผู้โพสต์ได้มาเขียนต่อไว้ว่า หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น แล้วก็ได้โพสต์ลิงก์นะครับทาง Facebook ของ Cafe Amazon นะครับ ซึ่งเป็นแฟนเพจนะครับ ชื่อว่า Cafe Amazon เวียดนามนะครับ ซึ่งในนั้นก็มีเมนูต่างๆนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกับ ที่ประเทศไทยนั่นแหละนะครับผม แล้วก็มี โพสต์รูปร้านนะครับ อะไรประมาณนี้สวยงามนะครับ ก็บรรยากาศคล้ายๆกับที่ประเทศไทยเลย โอเค เรามาฟังความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ น่าจะเป็นคนเวียดนามที่อาศัยนะครับ หรือเรียนหนังสือในประเทศไทยนะครับ เขาเขียนบอกไว้ว่า ถ้าฉันกลับไปเวียดนาม ฉันจะสมัครบัตรสมาชิกทันทีครับ ขอเสริมข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนต่อต่างประเทศของนักเรียนเวียดนามนิดนึงนะครับ ตอนนี้เวียดนามมีประชากร มากที่สุดเป็นอันดับที่ สิบสาม ของโลกนะครับ โดยที่มีคนสนใจ ในการไปเรียนต่างประเทศกว่า ห้าหมื่นสามพัน รายนะครับ โดยที่ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสิบประเทศเป้าหมายนะครับ ที่นักเรียนเวียดนามต้องการมาเรียนหนังสือนะครับผม โอเค มาต่อที่ Comment ชาวเวียดนามท่านต่อไปครับ ท่านนี้ได้มาบอกว่าราคาของ Cafe Amazon สูงใกล้เคียงกับ Starbucks ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้ได้มาเขียนตอบไว้ว่า ถ้าร้านกาแฟนี้มาที่เวียดนาม แบรนด์อื่นๆจะต้องปิดตัวลง เพราะกาแฟที่นี่อร่อยมาก ไซง่อนตั้งตารอ ครับสำหรับร้าน Cafe Amazon นี้นะครับ เปิดที่เมืองฮานอยนะครับ เมืองหลวงของประเทศเวียดนามนะครับ ตั้งอยู่ในห้าง บิ๊กซีนะครับ เป็น Big C Go นะครับที่บริหารงานโดย Central Retail เวียดนามนะครับผมซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยเรานี่เอง ส่วนไซง่อนนะครับก็เป็นชื่อเดิมของโฮจิมินห์ซิตี้นะครับที่เป็นเมืองใหญ่ทางใต้ของเวียดนามนะครับซึ่งก็อีกหน่อยก็คงจะมีร้าน Cafe Amazon ไปเปิดเช่นเดียวกันนะครับผม มาต่อกันที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อไปครับ ท่านนี้ได้มาเขียนไว้ว่าไปไทยมาหลายสิบครั้งแล้วแต่ไม่เคยกิน Cafe Amazon มาก่อน คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้ได้มาบอกว่าฉันจำคาเฟ่นี้ได้ คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อไปนะครับ จริงหรือทุกๆคน Cafe Amazon ได้กลับไปที่เวียดนามแล้วหรอ ครับผมอย่างที่บอกนะครับคอมเมนต์นี้อยู่ในกลุ่มของคนที่ค่อนข้างจะชื่นชอบประเทศไทยนะครับก็จะมีคอมเมนต์ประมาณนี้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งถ้าหากเราไปดูในกลุ่มฟุตบอลนะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับก็เป็นหน้ามือเป็นหลังเท้านะครับผมพูดได้เลยนะครับผมแต่สำหรับกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างชื่นชอบประเทศไทยนะครับคอมเมนต์ก็จะค่อนข้างน่าฟังนิดนึงนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้ได้มาชวนเพื่อนๆไว้ว่าพรุ่งนี้ไปกันเถอะ คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้ได้มาเขียนไว้ว่าฉันหวังว่าจะทำในโฮจิมินห์ซิตี้ ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับได้มีคนมาตอบคอมเมนต์ว่า เขาเตรียมการกันไว้แล้ว ครับผมนี่ก็เป็นความคิดเห็นนะครับส่วนหนึ่งของความคิดเห็นชาวเวียดนามนะครับที่มีต่อร้าน Cafe Amazon นะครับที่ไปเปิดที่ห้าง Big C นะครับในกรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับรวมถึงความคิดเห็นต่อร้านกาแฟ Cafe Amazon นะครับผมสำหรับร้าน Cafe Amazon นะครับแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับก็เป็นการร่วมมือกันของปตท.นะครับจับมือกับกลุ่มเซ็นทรัลนะครับ บุกตลาดต่างประเทศนะครับซึ่งตอนนี้มีมากกว่าสิบประเทศแล้วนะครับรวมถึงประเทศเวียดนามที่ผมนำคอมเมนต์มาแปลให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับผมก็จับตาดูกันต่อไปว่าร้านกาแฟนี้นะครับหมายถึงร้านกาแฟ Cafe Amazon จะสามารถไปตะลุยตลาดต่างประเทศแล้วผลตอบรับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปจาก Up Comment นะครับ อย่าลืมอยากให้ผมแปลคลิปไหนนะครับ สนใจคลิปไหนที่ไม่อยากจะแปลด้วยตัวเองนะครับ แล้วอยากให้ผมแปลคอมเมนต์ให้นะครับ สามารถแปะลิงก์ไว้ตรงช่องคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ